สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคำใบ้ในตอนล่าสุด ที่ดูเหมือนเนื้อหาในตอนล่าสุดนั้นจะมีเรื่องราวคำใบ้ที่บอกนะว่าหลังจากนี้เนี่ยชอปเปอร์นั้นจะมีความสามารถใหม่และก็พลังใหม่ ที่มันทำให้เขานั้นมีความสามารถและก็พลังที่มันมากขึ้นกว่าเดิมนะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวในวันนี้เราก็จะมาคุยกันหน่อยดีกว่านะว่าชอปเปอร์เนี่ยหลังจากนี้ความสามารถของเขานั้นน่าจะโกงขนาดไหน และชอปเปอร์เนี่ยจะกลายเป็นสมาชิกกลุ่มหมวกฟางที่มีความสามารถมากมายแค่ไหนกันแน่ ซึ่งนั่นก็เพราะว่าจากเนื้อหาในตอนล่าสุด มันก็จะมีเรื่องราวที่บ่งบอกนะว่าในตอนนี้เนี่ยกลุ่มโจรสลัดฮาร์ทของรอนนั้นได้พ่ายแพ้ไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งในช่วงเวลาที่รอนนั้นกำลังจะถูกหนวดดำได้จัดการเนี่ยมันก็จะมีเหตุการณ์หนึ่งที่เบโปเขานั้นกินยาบางอย่างเข้าไปก็เลยทำให้เขา มีความสามารถและก็ใช้พลังในร่างซูลองได้ใช่ไหมฮะ แต่ว่าจากเนื้อหาในตอนล่าสุด เราก็จะเห็นได้นะว่าเบโปนั้นใช้ร่างซูลองเพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ว่าในตอนนี้เนี่ยมันมียาที่ทำให้สามารถกลายร่างเป็นร่างซูลองได้ถึงแม้ว่ามันจะไม่สมบูรณ์ก็ตามนะฮะ และยาอันนั้นก็ได้มีการเปิดเผยมาแล้วนะว่าคนที่สร้างมันขึ้นมาเนี่ยนั่นก็คือชอปเปอร์ในตอนที่เขานั้นอยู่ที่วาโนะ ซึ่งในตอนนั้นชอปเปอร์นั้นก็ได้บอกนะว่าเขาเนี่ยยังไม่มั่นใจนะว่ายานี้มันจะได้ผลหรือเปล่า มันก็เลยทำให้เรื่องราวพวกนี้นั้นกลายเป็นเรื่องราวที่ว่า ในเนื้อหาในภาควาโนะที่เผ่ามิงใช้ร่างซูลองเนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวการจุดประกายชอปเปอร์เขานั้นศึกษาเกี่ยวกับยาใหม่ ที่มันเป็นยาที่ทำให้เขานั้นใช้ร่างซูลองได้หรือไม่ เพราะว่าถ้าเกิดเขาเป็นแบบนั้นจริงนั่นก็หมายความว่าในตอนนี้เนี่ยชอปเปอร์นั้นมียารุ่นทดลองเพื่อให้เบโปใช้ความสามารถของร่างซูลองได้แล้วนะฮะ แต่ว่าเพื่อนๆก็อย่าลืมนะว่าในตอนนั้นเนี่ยมันคือเหตุการณ์ในตอนที่ชอปเปอร์นั้นอยู่ในวาโนะซึ่งในตอนนี้ก็จะเห็นนะว่ากลุ่มหมวกฟางเนี่ยพวกเขานั้นอยู่ในเกาะวิทยาศาสตร์เอ็กเฮดที่มันเป็นเกาะของเวก้าพังที่ได้มีการวิจัยมากมายนะฮะมันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ไม่น่าสนใจนะว่า การที่ในตอนนี้ชอปเปอร์นั้นค้นคว้าเรื่องราวเกี่ยวกับร่างซูลองเนี่ยมันกำลังจะเป็นการปูเรื่องราวหรือเปล่านะว่าชอปเปอร์หลังจากจบเนื้อหาในภาคเอ็กเฮดชอปเปอร์นั้นจะสามารถสร้าง Rumble Ball รูปแบบใหม่ ที่มันทำให้เขานั้นสามารถใช้พลังของร่างซูลองได้เหมือนกับเผ่ามิงหรือไม่ เพราะว่าขนาดในตอนนี้ก็ยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับกรีนบัตที่มันได้มีการเปิดเผยมานะว่ามันเนี่ยสามารถทำให้เหล่าเซราฟิมนั้นใช้พลังผลปีศาจได้ เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่น่าแปลกใจนะว่าถ้าเกิดหลังจากนี้เนี่ยชอปเปอร์นั้นจะสามารถผลิตยาบางอย่างเพื่อทำให้เขากลายร่างเป็นร่างซูลองแล้วก็มีความสามารถของเผ่ามิง แต่ว่าถ้าเกิดชอปเปอร์นั้นมีความสามารถแบบนั้นขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเหมือนกับว่าชอปเปอร์นั้นก็จะมีความสามารถที่โกงเกินไปหรือเปล่านะฮะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราดูจากเนื้อเรื่องที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยในช่วงแรกที่ชอปเปอร์นั้นมีพลังใหม่หรือความสามารถใหม่ เราก็จะเห็นได้นะว่าไม่ว่าจะเป็นร่าง monster หรือว่าร่างที่ใช้ Rumble Ball ต่างๆชอปเปอร์เนี่ยมันก็มักจะมีขีดจำกัดหรือว่าเวลาจำกัดในการใช้ เพราะฉะนั้นก็แน่นอนนะว่าถ้าเกิดชอปเปอร์เขานั้นมีความสามารถที่ทำให้ใช้ร่างซูลองได้ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะไม่น่าแปลกใจเลยนะว่าถ้าเกิดในตอนนั้นชอปเปอร์นั้นจะมีขีดจำกัดในการใช้งานหรือว่าเขาเนี่ยอาจจะสามารถแปลงร่างเป็นร่างซูลองได้ 5 นาทีอะไรประมาณนี้ก็เป็นได้นะฮะ แต่ว่าก็แน่นอนนะว่าเรื่องราวพวกนั้นก็จะเป็นแค่ช่วงแรกเท่านั้นเพราะว่าตัวของชอปเปอร์เองนั้นก็จะมีการพัฒนาอยู่ตลอดอย่างเช่นการใช้ Rumble Ball ชอปเปอร์นั้นก็จะมีความสามารถใหม่ๆและก็ร่างใหม่ที่เขานั้นใช้หลัง2ปี time skip และยิ่งไปกว่านั้นชอปเปอร์นั้นก็ยังมีความสามารถที่ในตอนนี้เขานั้นใช้ร่าง monster โดยที่เขานั้นไม่คุ้มค่าอีกต่อไปแล้วนะฮะ มันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ว่าชอปเปอร์ถ้าเกิดว่าเขานั้นสามารถใช้ร่างซูลองได้ขึ้นมาเนี่ยในอนาคตชอปเปอร์นั้นก็ต้องพัฒนาขึ้นจนทำให้เขานั้นสามารถใช้ร่างซูลองได้นานขึ้นหรือแม้กระทั่งเขาเนี่ยอาจจะสามารถกลายร่างเป็นร่าง monster ผสมกับซูลองได้ก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่าเพื่อนๆก็ลองคิดดูนะว่าถ้าเกิดชอปเปอร์เขานั้นใช้ความสามารถของร่าง monster และเขาเนี่ยก็เพิ่มความสามารถด้วยร่างซูลองที่มีพลังโจมตีและความเร็วที่สูงมากซึ่งนั่นก็จะเท่ากับว่าในตอนนั้นชอปเปอร์ถึงแม้ว่าเขานั้นจะมีร่างกายที่ใหญ่โตแต่ว่าเขาก็จะมีทั้งความเร็วในการเคลื่อนที่และก็พลังโจมตีที่มันมหาศาลนั่นเองนะฮะ และไม่ต้องพูดถึงนะว่าการที่ชอปเปอร์เนี่ยสามารถกลายร่างได้หลากหลายและเขาเนี่ยก็ยังสามารถใช้ร่างซูลองได้มันก็น่าจะทำให้เขานะฮะมีความสามารถที่มากกว่าเผ่ามิงธรรมดาเพราะว่าเขาสามารถเปลี่ยนร่างไปมาได้และก็ทำให้เขาเนี่ยใช้ร่างซูลองได้หลากหลายมากกว่าเผ่ามิงนั่นเอง ซึ่งนี้ก็จะเป็นความสามารถที่มันน่าจะโกงมากนะฮะถ้าเกิดว่าหลังจากนี้ชอปเปอร์นั้นสามารถผลิตยาที่มันทำให้เขานั้นสามารถกลายร่างเป็นร่างซูลองได้สำเร็จ ซึ่งเพื่อนๆก็ลองคิดดูนะลูฟี่ในตอนนี้เนี่ยเขานั้นมีความสามารถโทนิกะที่ทำให้เขานั้นสามารถกลายร่างได้เหมือนกับสายโซออนแล้วก็ทำให้เขานั้นมีร่างกายเป็นยางได้เหมือนกับสายพารามิเซียนะฮะและถ้าเกิดว่าหลังจากนี้ชอปเปอร์เขานั้นสามารถกลายร่างได้หลายร่างรวมถึงความสามารถพลังผลปีศาจของเขานั้นตื่นขึ้นมาเนี่ยเขานั้นจะมีความสามารถในการต่อสู้ที่มันมากขนาดไหน เพราะว่าในตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยนะว่าความสามารถพลังผลปีศาจสายโซออนเนี่ยในตอนที่มันตื่นขึ้นมาแล้วก็มีพลังควันรอบคอนะฮะควันพวกนั้นจะมีความหมายหรือว่าเป็นพลังที่แท้จริงอะไรกันแน่เพราะว่าของลูฟี่ที่เป็นเทพนิกะควันของเขานั้นก็จะเป็นสีขาวส่วนของลูจิที่เป็นสัตว์เนี่ยควันของเขานั้นก็เหมือนกับว่าจะเป็นสีดำแต่ว่าของชอปเปอร์ที่มีความสามารถของมนุษย์มันก็น่าสนใจนะว่าควันของชอปเปอร์เนี่ยมันจะเหมือนกับเทพนิกะหรือว่ามันจะเหมือนของลูจิที่เป็นสัตว์หรือว่าความสามารถของมนุษย์เนี่ยมันจะมีควันที่เป็นสีของตัวเองกันแน่ และเพื่อนๆก็ลองคิดดูนะว่าถ้าเกิดชอปเปอร์เนี่ยความสามารถพลังผลปีศาจของเขานั้นตื่นขึ้นมาบวกกับในตอนนั้นเขานั้นมีความสามารถในร่างซูลองเนี่ยในตอนนั้นมันจะทำให้ชอปเปอร์นั้นมีความสามารถที่มากขนาดไหนซึ่งผมคิดว่าในตอนในชอปเปอร์เนี่ยเขานั้นก็น่าจะมีความสามารถของผลปีศาจและก็พลังโซลองที่มันโกงเหมือนกับพลังนิกาที่เป็นร่างเกียร์ 5ของลูฟี่ในปัจจุบันนี้เลยนะฮะแต่ว่าก็แน่นอนนะว่าเมื่อถึงตอนนั้นเนี่ยความสามารถนิกาของลูฟี่นั้นก็น่าจะเทพและโกงไปไกลแล้ว โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยกันในคลิปนี้นะฮะซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ